สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอัปเดต กันอีกแล้วนะคะ คือวันนี้เราจะมาอัปเดตของ ยางวันที่นะคะยางที่เรายกมาแล้วนะคะ 25 วันนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อไปค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นยาง 25 วันนะคะ อันนี้ก็คือ 25 วันของเราที่เราเอามาตั้งไว้เนาะ 25 วันแล้วใบก็จะลักษณะประหลาดแบบนี้นะคะ ใบประหลาดแบบนี้ เห็นไหมคะ ใบจะประหลาดประหลาดนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือใบกำลังจะแก่แล้วนะคะ คน เห็นไหมคะ ใบประหลาดก็คือใบออกนมเนื้อแบบนี้นะคะ ใกล้แก่นะคะ ใบใกล้แก่แบบนี้นะคะ ก็คือใบ ออกเขียวๆอ่อนๆนะคะ แบบนี้ อันนี้ 25 วันนะคะ อันนี้เป็นยาง budding อีกเหมือนกันนะคะ ยาง budding อันนี้จะเร็วมากเลย เร็วตั้งแต่ที่เรามาตั้งแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นยาง 25 วันที่เอามาฝากวันนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะไปดูยาง ที่ประมาณ 1 เดือนนะคะ เกือบ 1 เดือนนะคะ ว่าเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลอง ไปดูคลิปหน้ากันดีกว่านะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะก็ ต้องจากกันด้วย แบบขนาดนี้นะคะ ต้องคลิปนี้นะคะก็ต้อง ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ